ไปมากันอุ้ย
ในช้างน้ำมันครับเพื่อนๆ วันนี้มาทำอะไรฮะเนี่ย
อุปกรณ์ สอนใน ไข่ผำหรือไซเขียวสลายเขียว
สไลด์เขียว
ลูกน้ำเขาเรียกหลายอย่าง
อ่า
ไข่ผำ
เรียกอะไรฮะนะช้าง
เรียกเออบางทางก็เรียกไข่ผำไข่น้ำ
อ่า อ่านะ